เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
คนคนโอนค่าคอมให้ถุงก็คือโฟกเดียว
ไม่ไม่ใช่ครับหนึ่งตัวปอยไก่ครับเขาบอกว่าให้ไปซ้ำเขาที
อะไรวะ
ไอ้ถุงมึงต้องไปซ้ำเขาด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมวัดไกลก้าวหน้าเลย
ไอ้นี่ใช่ปะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
รามนนนน
ใช่เขาแล้ว
ไม่มีใครมาหรอวะ
มี
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
อยู่ข้างหลังนู่นเต็มเลย
มังกรแดงเต็มเลย
เขาอยู่หลังตรงนั้นไง
หลังท่อมังกรแดง
อยู่หลังท่ออย่างเยอะเลยอะ
พร้อมออกมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยผมมองไปผมก็เห็นอยู่เนี่ย
เออ เห็นหัวปะ
อืมเห็นหัวแวบๆเนี่ย
เออเวอร์เวอร์
เฮ้ยอันนี้อันนี้ผมเก่งรอพี่มัดเลยเนี่ย
ว่าแต่เราเยอะว่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่อยอุ่นใจ
มังกรแดงก็พร้อมออกมาพังงาดพ่นไฟใส่เราอะอยู่หลังท่อ
วันนี้ไหวอะท่านขุนนี่ท่านขุนสั่งเลยนะครับท่านขุน ได้นักรบได้เยี่ยงไรท่านขุนเผื่อจะได้เลื่อนขั้น
เรียกฉันว่าขุนแสนเถอะ
แสนอะไร
เจ้าเสมา
มึงได้ยินเสียงอะไรแว่วๆป่ะแสนอะไร
ใกล้จะลอยกระทงแล้วต้องใส่ชุดแบบ
แสนสาหัส
จะเขาได้ไหมครับเจ
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยหลามาแก้วเหรอ
เย้หลามว่ะ
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ ไม่
เว้ยอุ้ย
ในนี้มีหนุ่มเคียวสวยที่จริงใจบ้างไหมครับ
อืมมีครับ มีครับ
โคตรถามหาถามหาคนจริงใจในดงโจร
ดักครับดักชื่อดักชื่อดักจริงใจครับ ดัก
หรือเรียกสั้นๆว่า
จริงใจครับ
ลีดครับ
แค่
ติดกันแรงเกิน
ห้องห้องคุณได้แค่ปากซอยอ่ะ
หน้าหน้าแก่กันหมดเลยถอดรองเท้าให้หน่อยได้ไหม
เออ
โอ้ยตัวเองหน้าตัวเองหน้าเด็กใหญ่เลย
เอาเฮียนี่
พี่หนุ่นหน้าแก่โอซีพี่ถอดรองเท้าหน่อย
พี่พี่อีถอดรองเท้าให้หน่อยหน้าแก่
เลยโซ
เฮ้ยเสียงดังหน่อยเฮ้ยเสียงดังหน่อย
ชุบกันในไวหน่อยชุบกันในไวหน่อย
lady lady
ไปไปดัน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 
เลยตัดเลยตัดเลยตัดเลย
กลางกลาง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเน้นชุบเพื่อนด้วยมังกรแดง
ตายตายตาย
ไอชุบเพื่อนด้วย
ตายพี่ลงก่อนนะพี่ลง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มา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 พี่น้อยกับผมพี่น้อยกับผม
โดนสอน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 
ขอซ้อนขอซ้อนเพื่อนตายชุบชุบชุบ
ตายไม่ตาย
แยกชุบหน่อยเฮ้ย
โลน
ชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
ชุบเพื่อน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 หน่อย มาแล้วมาแล้ว
นั่นนั่น
นี่ตัวชุบฟรี
ตาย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 
อุ้มเพื่อนด้วยเขาตายเยอะ
อ๋อก็พี่ก็พี่ถุงจริงนะสิตะโกหกทำไมก็พี่ถุงเนี่ยแหละ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ผมไม่หลงกลางกลางผมนะพี่ เสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ยเขาชุบอยู่ข้างบนคนนึงนะ
ฮัลโหล
เปลี่ยนมีดได้ป่ะเปลี่ยนมีดได้ป่ะมันจะหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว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 
ตายตายตาย
จะหมดอะไรของมันนะไอ้เหี้ย
เอาแดงให้หมดเอาแดงให้หมดเอาแดงให้หมด
ทีบหน้าทีบหน้า
อะไรปล่อยกู
เบอร์เลยเบอร์เลยเบอร์เลย ตายตาย
มาเดินเข้ามาช่วยบ้านเดิน
โอ้กูดิ
เฮ้ยอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะไปรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
ร้อนหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียมึงก็ใจเย็นนะเฮีย
เฮ้ยดูดีอย่าทำกันเอง
ชุบพ่อชุบพ่อเขาชุบพ่อ
ใจเย็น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 วีบีเล่นกันกลางแล้วตรงกลาง
วีมดีหลังไว้หลังไว้หลังไว้
คนไหนกันคนไหนคนไหนพี่พี่กันคน
มาเล่นในวงมาเล่นในวง เค เอส เล่นในวง
เอาเอาเพื่อนดิพี่
วีบีเล่นคู่กันพยายามเล่นคู่กันจับพยายามจับคู่พยายามจับคู่ กันหมดด้วยกันหมดด้วยกันหมดด้วยทำจับคู่ไว้จับคู่ไว้จับคู่ไว้ เฮ้ยกันผมด้วยกันผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกัน
กันหน่อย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 ให้มันเก็บตัวชุบ
มังกรแดงมีเพื่อนได้มังกรแดงมีเพื่อนอีกมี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 อีกไม่ไหว
เตรียมเกิดเตรียมเกิด
ไปกันพี่หน่อยกันพี่หน่อยกันพี่หน่อยเจ้าน้อง ตายอีกตายอีก
กันดูกว้างดูกว้าง
หมดแล้ว เอา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม้ไม้ไม้ไป
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมาเล่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
แตก
ตัวเดียว
พอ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 เยอะเกินเยอะเกินเหลือคนเดียว
จะ มีคนใช้สแตน เจอกันเจอกันแต่ตีสองไม่อยู่ละ เออ ไปแล้วครับเจอกันทุกคน
ครับ
ครับครับพี่ผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ
มังกรแดงมารวมมังกรแดงมารวม
พี่กระสิบอยู่ไหนพี่ พี่กระเป๋าอะไรพี่กระสิบ